สิ่งที่เกิดขึ้นเงียบๆอย่างไม่น่าเชื่อ คือเด็กไทยสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นในระยะเวลา สอง ปี จาก เจ็ดหมื่น เป็น เจ็ดแสน คน และเริ่มสูบกันตั้งแต่อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี ข้อมูลทางด้านวิชาการล้วนยืนยันว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นไม่ใช่บุหรี่เทียม แถมมีโทษต่อร่างกายมากกว่าบุหรี่มวนเสียอีก จากการติดตามสำรวจผู้สูบบุหรี่ที่เป็นมะเร็งจากการสูบบุหรี่มวน ใช้เวลา สามสิบถึงห้าสิบ ปี แต่กับบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเพิ่งเกิดมาไม่เกิน สิบห้า ปี ขณะนี้มีรายงานแล้วว่าเพิ่มโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่าคนไม่สูบถึง สอง เท่า อย่างเดียวที่บุหรี่ไฟฟ้าเคลมแล้วเป็นจริงคือ ไม่มีสารทาหรือน้ำมันดินที่เกิดจากการเผาไหม้แบบบุหรี่มวน แต่สารเคมีที่หลงเหลืออีกกว่า เจ็ดพัน ชนิด มีเท่าเทียมกัน ซ้ำร้าย ในบุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคตินสังเคราะห์ที่ทำให้ร่างกายดูดซึมได้เยอะขึ้น ติดเร็วขึ้น และมีความรู้สึกอยากบ่อยขึ้นมากขึ้น การปรุงแต่งกลิ่นและน้ำยาในบุหรี่ไฟฟ้าเป็นรสชาติที่กลายเป็นสาเหตุให้เด็กและเยาวชนทั่วโลกเลือกสูบ แถมยังมีการนำมาซื้อขายกันอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งโทษนั้นมีทั้งสั่งปรับและจำคุก สามารถแจ้งตำรวจท้องที่จับกุมได้เลยหากพบการสูบในที่สาธารณะ เนื่องจากบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้ายาเสพติดให้โทษ ห้ามซื้อ ห้ามขาย ห้ามครอบครอง